二人映れば Stay with me 真夜中のドアを叩き帰らないでと泣いた。
หม่องใดที่มันสะดุดให้เอิ้นมันว่าจุดเปลี่ยน ให้เรารีบลงทะเบียนเรียนวิชาสู่ใหม่ หม่องใดที่ยังมืดมนที่มองบ่เห็นทางไป เฮาต้องสร้าง
คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า โรบัสต้า อะไรดีนะ มอคค่า สับปะรด อย่าคิดนาน หรือปาท่องโก๋ปากซอยบ้าน เฮ้ ลาเต้ ลาเต้
One, two, three มา
ผู้แก้มปิงซิงดากลิงกะบ่ทอ เป็นตาซังแท้นอละพอแต่เหลียวเห็นหน้า เว้าจ้อยๆ ละลอยเหลี่ยมมันยา นี่ละนาละแนวคนเจ้าชู้ คำเว้าคำจาละจาจะมาก่อน สายตาอ่อนละย้อนมาบ่เซา
ครับ
ตัวกันจอผู้ซอพากะเดา
ขายเฉยๆ ลูก
หวานคำเว้าละขมเน่าข้างใน แม่นอยู่ว่าละทั้งเป็น